หอเจี๊ยะ
ห่อเจียมาอีกแล้วเป็นวัยรุ่นมันต้องพึ่งพาตัวเองได้เราอยู่ด้วยตัวคนเดียวเราก็ต้องรู้จักที่จะแบบเฮ้ย เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอ่ะทำมาหากินกินข้าวกินปลาไม่ใช่ว่างอมืองอเท้าหอพ่อแม่ตลอดเวลาไปวันนี้จะมาทำกับข้าวให้น้องกินที่ Life at รัชดา สวัสดี
เดี๋ยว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 เขาเขาเดี๋ยว
ชื่ออะไร
อาร์มครับ
อ่า เล่นอยู่ไหน
อยู่ธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์คณะอะไร
อ่าคณะวารสารครับ
วารสารปีอะไร
ขึ้นปีสามครับ
ขึ้นปีสามรักเราไหม
รักครับรัก
เออ รอดไหมตรงนี้
ร้อนครับ
ข้างบน
ขึ้นขึ้นขึ้นไปคุยต่อข้างบนเนี่ยครับ บนบนห้องผม
นี่คือน้องอาร์มน้องที่จะพาอนุญาตให้เราขึ้นไปทำอาหารบนหอวันนี้ซึ่งน้องคนนี้เจนนี่ปานัดหลานสาวอกตัญญูของฉันอยากได้มากฉันมาที่ห้องน้องเขาแล้วนะจ๊ะ นี่ฉันเราขึ้นมาชั้นอะไรกันแล้วอะ
สิบสี่ครับ
ไม่ฉันรักเธอ
โอ้โห ชอบห้องผมไหมฮะ
อะไรนะ
ชอบห้องผมไหม
ชอบ
อยากอยู่ไหมฮะ
อยากอยู่
ห้องข้างๆก็ว่างนะ
เราจะได้เจอกันบ่อยๆอาม
อืมอืม
ขอยืมอันนี้หน่อยสิหัวใจ โอ๊ย
อ๋ออันนี้คือเตรียมอยู่ <laughs> ผมก็งงว่ามันไม่รู้ พี่พี่อยากพี่อยากพี่อยากนั่งนั่งดีกว่าพี่นั่งนั่ง
ดูสิจับมือด้วยจับมือด้วย ชอบกินอะไร
ก็
อาหารจานโปรดคืออะไร
ชอบพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ครับพาสต้าพวกนั้น
จริงเหรอกระแดะจังเลยพูดกะเพราไก่ก็ได้ตอบกะเพราไก่ก็ได้เราจะเลยจัง
<laughs> ก็สปาเกตตี้กะเพราไก่ก็มีครับผมแต่ชอบที่มันเป็นเส้นๆครับ
หรอ อ่าได้ไหนๆชอบทานอาหารเส้นวันนี้เขาต้องทำอาหารเส้นให้ทานนั่นก็คือขนมถ้วยฟู
ของดี
แล้วก็หัวหมู ไม่ได้
มันของเส้น
สปาเกตตี้
อ่าเรา
แต่ว่าอันเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดูในครัวก่อน
ได้ครับ
ว่าใหญ่โตโอฬารขนาดไหน อันนี้เคยใช้ไหมเนี่ย
ไม่เคยใช้เลยครับ
ไม่เคยใช้เลยเพราะเราเปิดแก๊สไม่เป็นน่าจะใช้ไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรถึงเราจะใช้เตาแก๊สอันนี้ไม่ได้แต่เราก็ทำพาสต้าทำสปาเกตตี้ได้
น่าใช้ไม่ได้ด้วย โอ้
ด้วย หม้อหุงธรรมดานี่เองหม้อหุงข้าวหนึ่งอันเดี๋ยวทำพาสเดี๋ยวทำสปาเกตตี้
หม้อหุงข้าว อืม
ซอสโบโลญญา ให้ด้วยหม้อหุงข้าวหนึ่งอัน อ่ะพร้อมแล้วนะอามไปทำนี้ให้เราก่อนอันนี้ไปเติมน้ำให้ก่อน
เอาประมาณไหนครับ
เอาสักครึ่งหนึ่ง เอามาใส่ลงไป ปิดฝา กดตึ้งเดี๋ยวรอมันเดือดหนึ่งเดี๋ยวต้องต้มเส้นสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้ก็จะเป็นเส้นเส้นตันถ้าเป็นเส้นกลวงเรียกว่ามักกะโรนี ถ้าเป็นเส้นแบนเราก็จะเรียกว่า
เส้นแบน เส้นใหญ่ฮะ
เส้นใหญ่ พาสต้าเส้นแบนก็จะเรียกว่าเฟตตูชินีการต้มเส้นพาสต้านั้นหลายคนชอบถามว่าต้องต้มต้มแค่ไหนถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้ มีหลายวิธีมากวิธีหนึ่งก็คือหยิบขึ้นมาแล้วก็กัดถ้าข้างในนั้นมันเป็นไต กัดแล้วยังกัดแข็งๆก็คือยังไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมแต่หลายคนรู้สึกว่ากินแป้งดิบกัดเข้าไปมันจะแบบเอ๊ะรู้สึกไม่ดีให้ใช้วิธีหยิบขึ้นมาแล้วก็
เฮ้ย
ถ้าติดผนังงี้
อ่า
ก็โอเค
อ่า
อ่า แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมอย่าลืมดึงออกมา แล้วก็สำคัญอย่าลืมไม่ต้องเอามากินต่อ ระหว่างที่เรารอเราก็มาหั่นอนุอันนี้ก่อนดีกว่า ทำกับข้าวบ้างไหมนะทำกับข้าวบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ทำนะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่บ้านก็ช่วยแม่ทำกับข้าวบ้าง
หรอเช่นช่วยทำอะไรบ้าง
ไข่ตุ๋นไข่เจียว
ไข่ตุ๋นหรอ เส้นหย่อนไป ไม่ต้องเยอะเนาะ ประมาณนี้ก็พอ หั่นพาสลีย์เล่นดีกว่าสำหรับอันนี้เนี่ยเป็นพาสเขาเรียกว่าพาสลีย์ก็จะเป็นสมุนไพรฝรั่งกลิ่นมันจะคล้ายๆผักชีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายากจนในช่วงที่เราไม่ได้มีตังค์มากก็ใช้ผักชีก็ได้ อุ้ยน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเอาน้องน้องอามีมีถ้วยมา เอาน้ำเย็นแล้วก็โรยเกลือให้ผมหน่อย
นี่ครับ ไม่ต้องใส่เกลือด้วยครับ
เส้นพาสต้ามันจืดมากเส้นมันจะไม่มี รสชาติอะไรรีบเอามาช็อกน้ำช็อกน้ำเย็นอะช็อกน้ำธรรมดาเพื่อให้เส้นมันไม่เละเส้นมันก็จะได้อยู่ตัวจับตัวสวยงาม เส้นนะจ๊ะดูนะจ๊ะ สำหรับคนที่ทำสปาเกตตี้นะจ๊ะเส้นเนี่ยพอมันอยู่ตัวแล้วมันสุกมันอยู่ตัวอย่างนี้เราเททิ้ง เทน้ำทิ้ง เราใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้เส้นมันมีรสชาติเราใส่น้ำมันพืชนะคะหรือเนยลงไปนิดนึงไม่ต้องเยอะมากคลุกเพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อให้มันไม่ติดกันนะ
ใช่ เอามาระหว่างนี้น้องอาร์มไปหยิบซอสมะเขือเทศมา เสร็จแล้ว ไอ้เรื่องของหน้าตานั้นมันก็สวยเหมือนกับคนทำหรอกเนาะ สำคัญมันอยู่ที่ต้องชิม หนึ่งสอง อุ๊ยอร่อยเหมือนกันเนาะ เนาะ
แต่เส้นมันแข็งๆนิดนึงอะเส้นมันแข็งๆหน่อย
อะไรนะ
ตอนแรกนึกว่าจะเอาเส้นลงไปผัดด้วย
ไม่ละเปลี่ยนใจเอามาก็ได้นะ
ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับอย่างนี้ก็อร่อย
ต้อง ยก อยากได้เส้นมันนิ่มๆก็ลองไปผัดแบบนี้ก็ได้
อ่า
อ่ะเราชิมกันอีกรอบหนึ่งแล้วมีอะไรจะบอกเธออย่างด้วยแหละ
อะไรครับ
ขาฉันเป็นเหน็บอยู่แหละ เราขยับตัวไม่ได้แล้วตอนนี้
แน่
เอายังอร่อยยัง
นิ่มครับ ร้อน
อืมอร่อย อ่ะอ่ะปากไปแอล
อร่อยเลยครับ
นะทำง่ายด้วยนะทุกหอทุกคอนโดเขาห้ามใช้เตาแก๊สก็จะเป็นเป็นข้อจำกัดในการทำอาหาร หลายคนก็จะใช้วิธีการจุดเตาถ่านเอา ต้องคนโง่มาก ใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละอันเดียวทำได้หลายอย่างแล้วก็ได้สปาเกตตี้อร่อยๆแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะระหว่างนี้ก็ส่งประวัติของน้องๆบอกว่าบอกถึงความทุรกันดารของหอน้องๆมานะคะที่ ไอ จี แล้วก็ Facebook ของ Proteen ที วี นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้กินนะเอาวันนี้ขอบคุณอาร์มนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ดูหน่อยดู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 